ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
Saturday
เฮฮาครับ
Saturday วันเสาร์วันหยุดของหลาย ๆ ท่านมารู้ว่าอาหารนั้นอร่อยอย่างไร และทำให้ชีวิตมีความสุขสนุกสนานด้วยวิธีอะไรกันดี
ใช่ครับพูดถึงอาหารอาหารมันไม่ใช่แค่อาหารนะครับเพราะฉะนั้นพอเราทดลองทำเนี่ยคุณต้องใส่ใจเข้าไปด้วยและอาหารคุณจะมีรสชาติที่ดีขึ้น
ครับ
เรียกได้ว่าอาหารใจถ้าท่านไม่เข้าใจจะฟังเป็นเพลงก็ได้นะครับ
เชิญฮะ
ขอทำอารมณ์ก่อน
อ๋อ ขออนุญาตนะครับ
อะไรมันอยู่ข้างบนเหรอฮะ
นักร้องผมต้องทำอารมณ์ครับ
อ๋อต้องทำอารมณ์
เอาละ
คุณอย่ายุ่งเขานะครับขอร้องขอร้อง
มาละมาละ มาละ เอาไปซะละ
จะมา
ช่างมันนะงั้นไม่ต้องทำแล้วนะถ้ามันไปแล้วอ่านจดหมายเลย
เมื่อกี้จะมาแล้ว
พอเลยพอเลย
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันกับสามีเนี่ยอยู่กินกันมาหลายสิบปี เราก็เหมือนสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากคู่อื่นๆแหละค่ะ
ครับ
ดีมาก
ที่ต่อสู้กันมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ครับ
จนเรามีทุกวันนี้ได้ มีทั้งหวานอมขมกลืน มีทั้งชื่นสุขและทุกข์ระทม เสาร์ที่แล้วค่ะเป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา
ดีมาก
ฉันแต่งตัวสวยฉีดน้ำหอมฟุ้ง เดินไปโอบกอดสามี แล้วดิฉันก็บอกกับเขาว่าที่รัก จำได้ไหมวันนี้วันอะไรเอ่ย สามีก็บอกว่าจำได้สิจ๊ะ วันที่ผมมีความสุขที่สุด
โอ้โห
ปีนี้อยากได้อะไรบอกมาเลยค่ะที่รัก ฉันนี่น้ำตาซึมเลยค่ะ ดิฉันก็บอกว่า ที่รัก มันจะมากไปหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าฉันอยากจะได้ไอ้ที่แบบ พอเหยียบ ปุ๊บแบบจาก0 ถึง 100ภายใน5 วินาที
อ๋อ รถสปอร์ตรถสปอร์ตอยากได้รถ
รถสปอร์ต
ต้องดีหน่อย
สปอร์ต
แล้วก็ฉันก็หอมสามีไปฟอดหนึ่ง สามีก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้จ้ะที่รักไอ้ที่พอเหยียบปุ๊บจาก0
ว้าว
ถึง 100ภายใน5วินาที
โอ้โห
ใจดีใจดี
สามีใจดีมาก
เดี๋ยวจัดให้แล้วสามีก็หอมฉันคืน
โอ้โห
เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจับฉันปิดตา
โอ้โหน่ารัก
พาไปดูของขวัญ
เอ้ยโรแมนติก
น่ารักมา ก
สามีก็บอกว่าแอนแอนเปิดตามาสิคะที่รัก
น่ารัก จ้ะ
ใหม่ล่าสุดเลยรุ่นนี้
โอ้โห
โอ้โห
ดิฉันเปิดตาเบิกโพลงมา ซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่
เออ
ปอร์เช่
เออ
เออ
หาไม่ใช่
อ้าว
มันไม่มี
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวยังไง
ทำไมอ่ะ
มันคือเครื่องชั่งน้ำหนัก พอเหยียบปุ๊บจาก 0 ถึง 100ภายใน5 วินาที แล้วมันก็ให้ฉันขึ้นไปเหยียบบนนั้น ฉันเลยพูดไป 3-4 คำ ไอ้สามีแห่งซวย
โอ้ย
มันก็
เฮ้ยแต่มันก็เขาก็ไม่ผิดนะ
มันก็ไม่ผิด
ก็อยากได้0 ถึง 100ภายใน5 วินาที
แล้วก็ขึ้นไปเหยียบ
แล้วบอกว่าอะไรที่มันเหยียบแล้ว0 ถึง 100คือเขาคิดไปเองแหละเขาทำไมไม่พูดเราอยากได้รถสปอร์ตสักคันหนึ่งมาไปพูดอย่างนี้เขาก็เอากิโลให้เนี่ย
โอ้
แล้ว0 ถึง 100ภายใน5 วินาทีแสดงว่าลักษณะตอนนี้เมียก็100ต้นๆนะ
ก็พยายามลดน้ำหนักดีกว่านะฮะลดน้ำหนักดีกว่าแล้วก็ถามมาบอกว่า
เขาถามมาด้วย
ไปไหน
ดูสิคะฉันอยากจะกินมันจะพาฉันไปจังหวัดนนทบุรี
แม่เป็นคนน่ารักมาก
100 กว่าโลนี่ยังไม่หยุดกิน
ยังไม่หยุดยังอยากกินอีกอยากจะไปนนทบุรีหาอะไรกินดีๆได้ไปนนทบุรีถ้าไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านเกาเหลาเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีเข้าจังหวัดนนทบุรีมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำนนท์ก่อนจะถึงท่าน้ำจะเห็นหอนาฬิกาอยู่ด้านหน้าให้เลี้ยวขวาไปทางคุกเก่าแล้วเลี้ยวขวาอีกครั้งทันทีจากนั้นตรงไปประมาณ200 เมตรร้านจะอยู่ขวามือมาจังหวัดนนทบุรีถ้าไม่กินเกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยที่ร้านเกาเหลาเมืองนนท์ถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว34 ปี คุณแม่ระเบียบกับคุณพัชรีเริ่มเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ปี 2524 คุณแม่ตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่ามีลูกเยอะเลยอยากจะหาเงินช่วยครอบครัวและที่สำคัญคุณแม่ชอบทานเนื้อมากจึงเป็นจุดเริ่มต้นของร้านนี้ ที่ใช้ชื่อร้านเกาเหลาเมืองนนท์ก็เพื่อจะให้ลูกค้าลองสั่งเกาเหลา เพราะจะได้สัมผัสกับรสชาติของน้ำซุปที่แท้จริงว่าอร่อยขนาดไหนเวลาไม่มีเส้น ที่นี่จะขายทั้งหมูและเนื้อเมนูเด็ดๆประจำร้านก็คือหมี่สดตับหมู และลูกชิ้นหมูปิ้งแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินเกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยถือว่าผิด วิธีทำลวกผักบุ้งและถั่วงอกใส่ชามตามด้วยขึ้นช่ายผักกาดหอมและกระเทียมเจียวจากนั้นตักเนื้อใส่ชามราดด้วยน้ำซุปร้อนๆโรยพริกไทยแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟเคล็ดลับทางร้านจะใช้เนื้อ3ชั้นและเนื้อน่องลายซึ่งเป็นส่วนที่มีพังผืดเวลานำไปต้มเนื้อจะไม่เละพอเปื่อยได้ที่แล้วรสชาติจะดีเนื้อจะนุ่มและหอม ใช้เวลาต้มนานประมาณ3ชั่วโมงและต้องใช้ข่าช่วยในการดับกลิ่นคาวด้วย เกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยชามละ50 บาท ร้านเกาเหลาเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีเปิด 8:30 นจนถึง 5 โมงเย็นวันนี้เสิร์ฟมาในรายการเลยครับ
นี่เลยนี่เลยก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะร้านนี้เขามีประวัติอันเก่าแก่แล้วก็เดี๋ยวนี้ หลายๆคนก็จะพูดกันแล้วว่าเริ่มหากินข้าวยากทุกทีแล้ว พวกเกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนี่ยหาไม่ได้
ใช่
อย่างของผมผมก็โชคดี ผมก็ได้เกาเหลา
เนื้อสดและเนื้อเปื่อยแน่นอน
เนื้อสดเนื้อสดเนื้อสด อันนี้
เดี๋ยว
ฮะมันจะเป็นสองเนื้อ
ก่อนเขาขายเกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็อันนี้เนื้อสดไง
ทำไม นี่ทำไมจะมีแต่เนื้อสดอ่ะ
อันนี้เนื้อสดอันนี้เนื้อเปื่อย
นะ อ๋ออันนี้เนื้อเปื่อยทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
ไอ้ธรรมดาเขาต้องใส่รวมกัน
เดี๋ยวนะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอฮะ
ตอนที่ผมเตรียมคือจะเป็นเนื้อสดเนื้อเปื่อย
อุ้ยเหลืออีกชิ้นหนึ่งลืมหยิบ
เอาเนื้อเปื่อยผมไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นหยอกหยอกจริงๆแล้วหนูไม่กิน
ขออนุญาตขอน้ำหน่อยครับ
น้ำฮะน้ำฮะ นี่อะไรของคุณเนี่ยมากมายก่ายกอง
ฮะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชิม
อะไรอ่ะหิวมากหรือไง
ทำงานอ่ะ
คุณผู้ชิม
ผู้ชิม
ทำงานตั้งใจเลยดิ
ใช่ อันนั้นน่ะ
โอ้โห
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะคุณผู้ชมอันนี้คุณผู้ชิม
ทำงานตั้งใจหน่อยดิโอ้
อ่ะครับลองดูครับลองดูครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ก็เล่นจังเลย
ไม่กินเนื้อไงไม่กินเนื้อ
กินหรือเปล่าเนื้อกินหรือเปล่า
ไม่กินไม่กิน
ไง
หมูกินหรือเปล่า
กินครับ
นั่นลูกชิ้นหมูกินได้
ไม่แต่ผมชอบทำสนุกดีนี่
อ๋อเหรอ
นี่ลูกชิ้นเขาด้วย
ท่านผู้ชมครับณวัฒน์ฉายาณวัฒน์จับเป็นเจงนะครับ
ครับผม
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งยังอยู่
เป็นเจงเหรอ
ดีนะ
โอ้ย
ยังไงครับ
โอ้โห อร่อย น้ำทาน้ำเนี่ย
อันนี้เป็นตัว
อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหดูเนื้อเปื่อยฮะ
เฮ้ย
น้ำมันหอมมากเลยนะเนี่ย
น้ำอร่อยมาก
ระหว่างที่คุณกำลังนั่นนี่ผมดูนี่ตัวลูกชิ้นตัวลูกชิ้นท่านผู้ชม
น้ำอร่อยน้ำอร่อย
ลูกชิ้น
ระหว่างที่คุณกำลังนั่นดูลูกชิ้นโอ้โห
โอ้เนี่ย
ดูลูกชิ้น
ตายตายตาย ท่านผู้ชม
หมูโอเค
รสชาติเนี่ยน้ำตาไหลเลย เดี๋ยวก่อน
ตัวน้ำอร่อยมาก
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
เผื่ออาจะกินลูกชิ้นเพิ่ม
เนี่ยคุณผู้ชมครับตรงนี้จะเป็นส่วนเนื้อน่องลายที่เขาใส่เข้ามาในชามด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวเนื้อที่มีเอ็นแทรกอยู่ทั้งหมดเลย
อร่อยจริงๆอร่อย
อร่อยมาก
ให้น้ำตาไหลเลยครับ มันเป็นความอร่อย
อร่อยแล้ว
อร่อย อร่อยจริงๆครับโอ้โหเนี่ยตรงนั้น
อันนี้ฮะนี่ฮะได้เลยครับผม
เนี่ย ขอลอง หน่อย
ได้ครับ
เราแบ่งกันปึ๊บ เนื้อเปื่อยอย่างเงี้ย หาที่ไหนไม่ได้
ใช่อ่ะ
มันเปื่อยจริงแล้วทำไมจานนี้ไม่มีเลย
ฮะ
จานนี้ทำไมไม่มี
อันนี้เนื้อสดครับผม
อ๋อเหรอ
อันนี้เนื้อเปื่อยเขาแยกมาให้
ไปเมืองนนท์อย่าพลาดนะครับ ยังเป็นความอร่อยที่อยู่โอ้โหกลิ่น ขึ้นมาถึงนี่เลยน้ำตาไหลเลยท่านผู้ชมครับมันอร่อยและมันเด็ดขาดจริงๆมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อ34 ปีเป็นประกัน พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการอย่าพลาดช่วงต่อไปเด็ดขาดนะฮะเราจะสอนท่านทำอาหารอย่างชนิดที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
ครับผม
ครับ
เราก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละฮะ พักสักครู่เดียวครับ ไข่ยกทรง
สดๆใหม่ๆเลย
สดๆเลยฮะ
กลิ่นเนี่ยมาก่อนละ ขอลิ้มรสทางกลิ่นก่อน
หอมกะปิด้วย
หอมกะปิ
คือกะปิเนี่ย
หอมใบโหระพา
ตันตันตัน
โอ้โหอร่อยอะ
ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน